สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่กมสี่สิบนะครับบางนาตราด วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาบ่อตกปลาบ่อหนึ่งเป็นบ่อตกปลากระพงครับผมนัดพี่เจ้าของบ่อไว้ด้านในแล้วยังไงคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับ ครับพี่หนุ่ยอยู่ไหนครับ
พี่หนุ่ยเลี้ยงปลาอยู่ในบ่อด้านในค่ะ
ผมเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับหมาไม่กัดนะครับ
ค่ะได้ อ๋อไม่กัดค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อยากได้กระพงใหญ่ก็ คือบ่อสอง
ฮะ
เพราะบางทีอาจจะได้ปลากระพงตัวใหญ่อย่างที่อาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปตัวหนึ่งเก้าโล
โอ้
สนใจลงโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ในรายการติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สอง ศูนย์ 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า บริการจัดทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ในเว็บไซต์สีคณปติ ดอท คอม
รบกวนพี่ป่ะครับเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋ออย่างนั้นผมขอรบกวนเวลาพี่แป๊บหนึ่งขอเข้าไปนั่งคุยเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการตกปลาที่บ่อนี้หน่อยครับผม
ได้ได้ครับเชิญครับเชิญข้างในดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ
When the loving that you've wasted comes raining from a hapless cloud, and I must stop and look upon your face.
ตอนนี้เราก็มานั่งคุยกับพี่หนุ่ยแล้วครับขอสวัสดีพี่หนุ่ยอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า เดินทางมาก็ไม่ลำบากนะพี่วันนี้อากาศดี
ครับผม
อ่าผมขอถามพี่อย่างแรกเลยว่าอ่าที่บ่อเนี้ยครับพี่มีขนาดกี่ไร่อะครับพี่
อ๋อบ่อนี้ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสามบ่อนะครับ
ครับ
บ่อข้างหน้าสุดเลยบ่อแรกนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่บ่อที่สองก็ประมาณ สองไร่ครึ่งบ่อที่สามก็ประมาณสามไร่ครับผม
อืม อ๋อ
ครับมีทั้งหมดสามบ่อ
สามบ่อแบ่งเป็นชนิดปลาไหมพี่ว่าบ่อหนึ่งปลาอะไรบ่อสองปลาอะไรเนี่ย
มันจะมีบ่อหนึ่งตอนนี้จะเป็นปลากระพงโดยตรงเลยครับเพราะว่าก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มทำแบบจริงๆจังๆเพิ่งจะมาเริ่มทำบ่อที่สองก็จะเป็นปลารวมมีทั้งปลาใหญ่ปลากระพงก็มีสวายปนบ้างปลานิลปลากระพงปลาพงก็มีตัวใหญ่ๆก็มีครับ
ครับ อ๋อ อืม ครับ
บ่อสามตอนนี้กำลังเลี้ยงปลากระพงไซส์อยู่
กระพงไซส์
เพิ่งครับผมกำลังได้ประมาณ หกเจ็ดขีด
หกเจ็ดขีด
พอได้โตก็เดี๋ยวก็คงทยอยเอามาลงตามบ่อ บ่อบ่อที่หนึ่งครับผม
อ๋อ อ่าฮะแล้วมีวิทย์ขายบ้างไหมครับพี่พวกนี้
ช่วงก็สามเดือนที่แล้ววิทย์บ่อหนึ่งไปนะครับบ่อใหญ่ข้างหน้านี้ก็วิทย์ไปได้ปลากระพงตัวใหญ่ๆไซส์เก้าโลสิบโล
อืมเก้าโลสิบโลก็มีนะ
ครับผมคือได้แต่ไซส์นี้เลยครับปลาไซส์เล็กมันไม่มีเลยเพราะว่าไอ้มันมันกินกันนะครับปลากระพงครับ
ฮะ อ๋อ
มัน
ออกเอาวิทย์ออกทั้งบ่อนี่ได้กี่ตันครับพี่เนี่ย
วิทย์ออกได้ทั้งหมดได้ไม่เยอะครับได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบตัวครับ
อ๋อ
ครับผมเหลือเฉพาะปลาใหญ่เลยปลาเล็กคือหายหมดเลย
โดนปลาใหญ่กิน
โดนปลาใหญ่กินนะเพราะมันใหญ่เกินสิบสองโลก็มี
ฮะ
ครับก็เลยลากแล้วก็เอาปลากระพงไซส์โลมาลงใหม่ครับผม
ครับผมโอ้พี่ผมจะถามพี่ตั้งแต่คำถามแล้วครับผมสงสัยมากเลยน้องเนยนี่พี่ชื่อพี่หนุ่ยใช่ไหม
ครับผม
ทำไมถึงใช้ชื่อน้องเนยครับพี่
อ๋อน้องเนยเป็นชื่อของลูกสาวคนแรกครับ
อ๋อลูกสาวคนแรก
ตั้งแต่ทำร้านอาหารมาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเลยก็เอาตั้งชื่อของลูกสาวเลยครับ
อ๋อตอนเย็นๆก็เปิดเป็นร้านอาหาร
ตอนเย็นก็เปิดเป็นร้านอาหารอาหารทะเลอาหาร แต่ส่วนมากจะเน้นไปทางปลากระพงครับคือเน้นทางหลักเลยจะ
อืมเน้นขายปลากระพงไปเลย
เป็น แนะนำเอาขึ้นจากบ่อเลยแล้วก็ ขายปลากระพงปลาเผาอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ทำกินกันสดๆตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ซุ้มซุ้มนี่ที่นั่งที่ผมนั่งอยู่นี่ก็เพิ่งปรับปรุงใหม่ใช่ไหมพี่
ครับผมก็ทำมาเรื่อยๆครับทำอยู่เรื่อยๆปรับปรุงเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็เริ่มจะเออลงตัวทำเสร็จไปบ้างเป็นบางส่วนครับ
อืม เลี้ยงยากไหมพี่ปลากระพงนะครับ
ปลากระพงมันจะว่าเลี้ยงยากไหมก็มันก็ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่าย
<laughs> หมดค่าอาหารเยอะ
แต่ค่าครับค่าใช้จ่ายมันจะสูงนิดนึงครับถ้าเลี้ยงปลากระพง
อืม อ๋ออย่างอย่างถ้าเกิดว่า พี่วิทย์ปลาขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยขายเสร็จแล้วพี่ไปเอาปลามาจากไหนอีกครับพี่
อ๋อจะจะมีแหล่งอยู่ครับแถวนี้คนแถวนี้จะเลี้ยงกันเยอะครับแถวแถวที่ที่นี่ครับมีทั้งปลาเล็กมีทั้งปลาใหญ่
ครับ อ่าฮะ ไซส์ประมาณเท่าไหร่ตอนเอามาลงครับพี่
ไซส์ตอนที่เอามาลงผมเอามาลงใหม่เมื่อสองเดือนที่แล้วนี่ก็ไซส์ประมาณโล
ฮะ
ไซส์โลเลยครับคือคัดเอาไซส์ที่ปลาเกินไซส์มาไซส์โล
ครับ ลง ลงบ่อหนึ่งกี่ตันพี่
ลงบ่อ ที่หนึ่งเนี่ย ครั้งล่าสุดก็ลงไปตันเจ็ดครับ
โอ้ตันเจ็ดเยอะเยอะเหมือนกัน
ครับผมลงไปตันเจ็ด
เยอะเหมือนกันนะ
แล้วก็มีไซส์ไปเหมาบ่อเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยโลแต่มันก็มีไซส์เล็กปนบ้างไซส์หกเจ็ดขีดก็มีปนบ้างครับ
อืม อืม ลงทุนสูง
ครับผมลง
ผลตอบแทนก็โอเคนะพี่
ผลตอบแทนก็
ก็ดี
พอได้ครับ แต่ต้องเน้นไปทางเรื่องอาหารด้วยครับ
อ๋อขายอาหารเน้นขายอาหารด้วย
ครับผม
เกิด
เน้นในทางขายอาหาร
อืมแล้วอย่างที่ร้านอาหารพี่นี่เมนูเด็ดมีพวกอะไรมั่งอะครับพี่
ก็คือจะเน้นไปทางปลาเลยนะครับ
ปลากระพง
เป็นพวกปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงสามรส
อืม
ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ส่วนมากก็จะสั่งปลาเผากันเยอะ ถ้าอากาศเย็นๆนะครับ
อ๋อ ดื่มกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ครับ
ดี <laughs> เย็นๆลมเย็นๆแบบนี้นะพี่
ครับผม
ขอถามเรื่องการตกปลาที่บ่อนี้หน่อยครับพี่ว่าพี่จำกัดเหยื่อในการตกปลาไหมครับผม
ก็ ตอนนี้นะครับคือทางบ่อเนี่ยจะบอกเน้นบอกลูกค้าเลยครับว่าให้ใช้เหยื่อปลอม
ฮะ
เฉพาะบ่อที่หนึ่งนะครับบ่อบ่อแรกเลย
ฮะเพราะว่าอะไรครับทำไมถึงต้องใช้เหยื่อปลอม
เพราะว่าปลาเราช่วงนี้ ปลาเราก็เยอะด้วยครับถ้าจะให้ตกเหยื่อสดก็ปลาก็จะเสียหายครับ
อืมกินลึก
คือ มันกินลึกครับมันกลืนเลยปลากระพง
อ่ามีสิทธิ์ตายได้
ครับใช่พอมาปลดมันก็ปลดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันกลืนเลยครับ
ฮะ
ถ้าเป็นปลาสดเป็นกุ้งเอากุ้งตกอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะอืมก็ยกเว้นไว้หน่อยแต่ถ้าบ่อสอง
ถ้าบ่อสองก็คือ อนุญาตให้ตกได้ครับ
ฮะ
เพราะว่ามันมีทั้งปลารวมมันมีปลาหลายอย่างแต่ยังไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ตอนนี้บ่อสองครับคือใครอยากได้ปลานิลใครอยากได้กระพงใหญ่ก็
อ๋อตกได้ อ่าฮะ
คือ บ่อสอง
ฮะ
เพราะบางทีอาจจะได้ปลากระพงตัวใหญ่อย่างที่อาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปตัวหนึ่งเก้าโล
โอ้อ๋อบ่อสองนี่คือกระพงใหญ่อยู่ที่นู่นเลย
ก็มี มีครับเพราะว่าไซส์เล็กปลานิลตอนนี้จะไม่มีแล้วครับเพราะว่ามันโดนปลากระพงใหญ่กิน
ฮะแล้วอย่างอย่างบ่อหนึ่งนี่กระพงใหญ่มีไหมพี่
บ่อหนึ่งตอนนี้น่าจะมีแค่ประมาณสองโลครับ
อ๋อเต็มที่สองโลเนาะ
เพราะว่าเต็มที่เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงเพิ่งปล่อยลงใหม่แล้วก็ได้สักประมาณสักสองเดือนครับตอนนี้ก็น่าจะมีไซส์ประมาณสองโล
อืม
ตอนนี้ใหญ่สุดคือ
ใหญ่ๆเลยก็จะไปอยู่บ่อสอง
ใช่ครับ
เป็นเหยื่อสดได้
เป็นเหยื่อสดได้ครับผม
และอย่างอย่างคนที่อยากจะมาตกเหยื่อสดบ่อหนึ่งเนี้ยก็คือถ้าเกิดตกได้นี่ก็ มีความต้องการที่จะซื้อกลับว่างั้นเถอะ
ครับ
ตกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าใครตั้งใจจะมาซื้อกลับอยู่แล้วเนี่ยตกได้
ถ้าถ้าใครอยากจะได้ปลากลับขอด่วนหน่อยอย่างเงี้ยอยากเออต้องการ
อ่า
อยากจะได้ปลาไปอย่างเงี้ยก็
<laughs> ลงอวนให้เลยไหมพี่
เออ <laughs> ก็ จะอนุญาตให้เอาปลาสดให้ให้เด็กสับปลาสดให้เลยว่าเออเอากี่ตัวก็คือจำกัดเลย
อ๋อ ฮะ
ว่าได้กี่ตัวก็เอาขึ้น
อ๋อเอาขึ้นเลย
ใส่กระชังกลับเลยครับตาม
อ๋อ
ช่างออกได้เลยครับว่า
อืม
เอากี่โลเท่าไหร่ก็
แล้วราคาช่างออกนี่ยังไงครับพี่
ราคาช่างออกตอนนี้ที่บอกขายร้อยสี่สิบนะครับ
ร้อยสี่สิบราคาตามตลาดขึ้นลงตามตลาด
ครับผมปลากระพง ไม่ขึ้นไม่ลงเลยครับคือราคามาตรฐานนี้คือเสมอนี้เลยครับ
ไม่ลง เสมอนี้เลย อ๋อ
ช่วงปลาแพงก็คือราคานี้แต่ทุกวันนี้ปลา ทุกอย่างตอนนี้ปลาจะราคานี่จะไม่ตกแล้วนะครับแม้กระทั่งปลานิลทุกวันนี้ยังราคาสูงเลยครับ
ครับ แล้วอย่างผมเอาปลานิลกลับเงี้ยครับโลเท่าไหร่ครับเท่า
ปลานิลตอนนี้โลละห้าสิบบาทครับที่บอก
อ๋อเอาออกจากบ่อนี้ห้าสิบบาทอืม
ครับ ปลานิลใหญ่ๆครับปลานิลไซส์
ก็ก็ไม่แพงนะ
ครับคัดเอาได้เลยครับเพราะว่า
อ๋อ ตกคัดไซส์เอาเลย
ตัวใหญ่ ใช่ครับมีแต่ตัวใหญ่ครับ
ดี
คัดไซส์ได้เลย เพราะราคาตลาดทุกวันนี้ก็ แพงครับถ้าพูดถึงเรื่องปลาไปซื้อยังช่วงนั้นไปซื้อยังร้อยยี่สิบ
ครับ อ่าแล้วพี่มีรับปลานิลมาลงมั่งไหมครับเนี่ย
อ๋อปลานิลก็ไปเอาครับผมก็
เอามาลงมั่ง
ใช้รถมีรถทำรถไว้ไว้ไปขนพวกลูกปลานิลอะไรมาลงด้วยครับ
อ่าฮะ อ๋อเอาปลามาลงอยู่เรื่อยๆ
ครับใช่ครับ
แล้วลงเดือนหนึ่งกี่รอบอะครับพี่
ก็แล้วแต่จังหวะครับ
ครับ
คือก็ไม่อันนี้คือยังไม่แน่นอนถ้าลูกปลานิลแต่ปลากระพงตอนนี้ก็คืออาจจะแน่นอนอยู่อาจจะสองเดือน
ยังไม่แน่นอน
ลง
พยายามจะทำให้มัน
ใช่ครับเพราะว่าทางร้านนี่ก็ ขายอาหารถึงกลางคืนขายเย็นด้วยไงครับคือเปิดร้านอาหารก็ปลามันก็ออกไปเยอะเหมือนกันครับก็ก็ต้องเอาปลามาลงใหม่เรื่อยอันนี้
ครับ อืม แล้วการเดินทางมาที่บ่อน้องเนยเนี่ยครับมายังไงครับง่ายไหมครับพี่
อ๋อการ การเดินทางนี่ง่ายมากเลยครับลงทาง
ฮะ
ถ้ามาจากบางนาเส้นนี้เป็นถนนบางนาตราด
ครับ
ชลบุรี
ครับ
บางนาชลบุรีครับ ถนนบางนาตราดกมสี่สิบครับผม
กมสี่สิบ
กมสี่สิบพอดีเลยครับ
ครับ
ดูเสาทางด่วนได้เลยครับเลข
ตอนนี้
สี่สิบพอดีครับผม
สี่สิบ แต่ถ้าถ้าเราวิ่งเส้นในมาเราต้องออกตั้งแต่ประมาณสามสิบหกป่ะ
ออกประมาณสามสิบห้าสามสิบหกครับผม
สามอ่าใช่ไหมอ๋อออกมาแล้วรอซ้ายมือเลย
ครับผมออก ครับ ครับเลยเลยเวลโกมานิดนึงก็จะมีทางออก
ครับ
ของปั๊มปตทครับจะมีทางออกแล้วก็
อ๋อ
ออกซ้ายมาสุดเลยครับ
เดินทางมาสะดวก
ครับมาสะดวกครับ
ง่าย
ถ้ามาทางมอเตอร์เวย์ก็สะดวกถึง ออกตรงบางวัว
ๆครับ
กมสามสิบเก้าครับออกได้เลยก็โค้งมานิดนึงประมาณ
ครับ
จิไม่ถึงกิโลครับก็ถึงเลยครับ
อืม ครับ
ออกมาถึงเลย ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรก็ถึงถึงบ่อตกปลาน้องเนยเลยครับ
ครับผม ครับอ๋อมามาสะดวกเดินทางมาง่ายแบบนี้
ครับมาสะดวกครับผม
คุณผู้ชมต้องลองมานะครับวันนี้ทางรายการเนี่ยก็ได้มาถ่ายทำรายการที่บ่อของพี่เนี่ยครับผมอยากจะให้พี่ร่วมสนุกกับทางรายการหน่อยครับผมเรื่องของรางวัลอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อก็ ทางร้านก็ ขอให้เป็นมีบัตร ตกปลาฟรีสักห้าใบนะครับนะ
ครับผม โอ้จำนวนห้าใบนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับห้าท่านแรกนะครับ
ครับผม
อ่าต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากเลยนะครับส่วนเรื่องคำถามเนี่ยเอาไว้รอท้ายรายการครับเดี๋ยวผมจะถามอะไรติดตามชมกันช่วงนี้ขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้าเจอกันครับ
เอ่อบางคนอาจจะชอบ ชอบรุ่นที่เบรกหลังชอบเบรกหน้า
อ๋อ แต่ผมเห็นแบบ รุ่นเก่าๆเนาะ
Provoke the punchline before they have told the joke. Plenty of desperation to be seen, staring at the television screen. This attitude that point where they provoke you to tell the fuck.
สนใจลงโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ในรายการติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สอง ศูนย์ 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า บริการจัดทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ในเว็บไซต์สีคณปติ ดอท คอม